เดี๋ยวเรามาถัก กระถางนะคะ เป็นกระถางต้นไม้ จะใช้ไหมตัวนี้นะคะ Eagle เข็ม 2.0 ครูจะใช้เข็มตัวนี้นะ ที่มันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพันอันนี้เอา อันนี้ก็ มันจะดำหน่อยนะ เข็มไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่ามันเหมาะมือนะคะ มันถนัดมือ อันนี้จะเป็น ตัวกระถางจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน อันนี้ก็จะเป็นเข้มจะเป็น ตัวดิน ใช่ไหมตัวดินเนาะตัวปิดปากด้านบน ก็เดี๋ยวถักไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่ายัง ไม่เคยถักเลย สีน้ำตาลอันนี้จะเป็นเบอร์นี้นะคะ เบอร์อ่อน แต่ว่าเนี้ย มันซื้อมานานแล้วไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีอะไร เอาเป็นว่า เอาให้สีมันต่างกันนะคะ ระหว่างกระถางกับตัวดินนะให้สีมันต่างกัน พันนิ้วนะคะ ตัวก้นน่ะเราจะถักเป็น F นะ ควักไหมเข้ามานะคะ ถักโซ่ขึ้น3ถัก F ในห่วงนะ ถัก F ในห่วง ไปทั้งหมด10 18 18นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16รูดก่อนรูดก่อน แล้วก็ถัก17แล้วก็18เสร็จแล้วมาปักที่ F แรกนะคะ เก็บหางได้ด้วยควักเข้ามานะ ควัก C จบงานขึ้นโซ่3เสร็จแล้วเราถัก F นะคะ F แรกจะปักลงตรงโซ่ที่เราขึ้นโซ่เมื่อกี้ แล้วก็ ลงอีก1หลักซ้ำที่เดียวกัน ซ้ำที่เดียวกันนะใน1หลักอ่ะเราจะลง F 2หลักนะคะ1จุดตรงเนี้ย จะลง F 2หลัก หลักถัดมาก็เหมือนกันนะทุกๆหลักอ่ะเราจะลง F 2หลักนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวงานมันขยายออก นี่นะเราจะปักลงไปตรงนี้นะ2ถัก F 2หลักนะคะ นี่ ลง2ลง2นะคะเราจะถักมาให้รอบเลย อันนี้มาถึงชนกันแล้วเราก็จะปักไปที่ตรง F แรก แล้วก็ควัก C ผ่านนี่นะคะ เราขึ้นโซ่3ไว้ก่อน หางได้เราก็ตัดออก เสร็จแล้วเราอันนี้เราจะใช้แบบใบเล็กเนาะเอาขนาดเล็กก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะขึ้นเป็นทรง ขึ้นเป็นทรงแล้วก้นเราต้องการแค่นี้ ขึ้นเป็นทรงให้เรา ปักไปตรง อันนี้เดี๋ยวจบใหม่ ปักไปที่เส้นเดียวตรงนี้ เส้นเดียว แล้วก็ควักผ่านมา ขึ้นโซ่3แล้วก็ถัก F นะคะตรงนี้ เราจะปักถัก F นะเราจะปักเส้นด้านในนะคะเส้นด้านในเส้นเดียว เพราะเวลาที่เรามองเห็นแบบนี้นะมันจะมี2เส้นใช่ไหมเราจะปักเส้นด้านในปกติเราจะปักทะลุออกไปทั้งหมดเลยอันนี้เราใช้แค่เส้นเดียว ลืมนับเลยว่ามันได้กี่หลัก มันได้กี่หลัก2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36อันเนี้ยแถวที่2ได้36นะคะ มันมีหลักโซ่ด้วยเป็น37นะ แต่หลัก F ได้36อันนี้เดี๋ยวเราจะถักไปให้รอบเลยนะคะ โดยที่เราจะได้หลัก F ทั้งหมด36หลักนะคะ นี่นะ มันก็จะมองเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ถักไปให้รอบเลยนะ จบแล้ว อันนี้เราจะจบแบบแทง2เส้นทะลุไปเลย แล้วเราก็ควักไหมผ่านมาจบ ถักโซ่ขึ้น3ไว้ก่อน ก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจ ถัก F นะ พันหัวเข็ม1ครั้งปักลงตรงจุดที่เราขึ้นโซ่เมื่อกี้ ถัก F ถัก F ลง1ต่อ1 1ต่อ1ไป6หลัก2 4 5แล้วก็6ใช่ไหม พอหลักที่6เราจะ ถัก หลักที่6เราจะถักซ้ำกัน ก็คือใน1จุดเนี้ย จุดที่6อ่ะ เราจะถัก2หลักลงในจุดเดียว ก็จะนับ 1 2 3 4 5แล้วก็6เนี่ยพอหลักที่6ปุ๊บเราก็จะซ้ำอีก1ลงซ้ำไป1นะคะ ทำอย่างเงี้ยไปให้รอบเลยนะ อันนี้สุดท้ายมันจะจบด้วยซ้ำ ถ้ามันไม่จบด้วยซ้ำมันจะเป็นอะไรไหม มันก็ไม่เป็นอะไรแต่ว่าเราก็ซ้ำไปเลย ก็คือหลักสุดท้ายให้มันเป็นซ้ำนะ เป็น2หลัก ลงจุดเดียวกัน เสร็จแล้วก็ไปจบนะคะ จบ จบ ขึ้นโซ่3ไว้ก่อน นับก่อนว่ามันได้เท่าไหร่ หลักโซ่เนี่ยไม่ได้นับรวมนะคะ 2 4 6 8 10 2 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42ต่อไปเราจะถัก F ไป7หลัก อย่าลืมว่าเราจะลงซ้ำตรงนี้นะคะ ไม่ได้ถัก F 7หลัก ถัก F ไป6หลัก 6หลักแล้วก็ซ้ำ 2 3 4 5แล้วก็6แล้วก็ซ้ำ ซ้ำนะ ก็ถักไปให้รอบเหมือนกันนะคะ รอบเลย อันสุดท้ายลงซ้ำนะคะ เสร็จแล้วก็จบ ขึ้นโซ่3ไว้ก่อน มันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะบานออกแบบนี้ ตอนนี้มันยังเห็นเหมือนอ่างอยู่นะ ต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าครูไม่มีแพทนะ ครูคิดเอา แล้วก็ถักไปเรื่อยๆ คิดว่ามันจะต้องได้อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะมานั่งเขียนแพทอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าทำงาน 12 ชั่วโมง แล้วก็รีบมาทำคลิปให้ทุกๆคนได้เรียนรู้กัน ก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนคราวนี้เราต้องการที่จะให้มันเรียกว่ายุบตัวลงเนาะ ยุบตัวลง